สนับสนุนโดย Gigabyte AMD RAM Klevv by B and Y Computer Biostar ASUS Philips Monitor และ Gigabyte Xtreme Gaming สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn เมย์ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา monitor อยู่สักตัวหนึ่งค่ะ ที่ใช้สำหรับการทำงานนะ อะไรบ้างคะที่เพื่อนๆจะนึกถึงเวลาที่จะเลือกซื้อเนี่ยเมย์ว่าอย่างแรกเลยนะสำคัญมากอันนี้คือเรื่องของขนาดยังไงต้องมาใหญ่ไว้ก่อนแหละ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการทำงานเยอะๆใช่ไหมคะ อย่างที่สองน่าจะเป็นเรื่องของภาพแล้วก็สีสันค่ะ ก็คือภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องมีมิติ มีความคมชัดสีที่ออกมาเนี่ยก็จะต้องมีความเที่ยงตรง สีดำก็ดำสนิทเลย แล้วก็อย่างที่สามค่ะ บางทีเนี่ยเราต้องนั่งทำงานหน้าจอนานๆ มันก็อาจจะมีอาการอ่อนล้าของดวงตา จอตัวนั้นเนี่ยก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่ช่วยลดอาการอ่อนล้าของดวงตาได้ด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะเมย์มีจอ monitor ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเนี่ยที่เมย์พูดมาเนี่ยมารีวิวให้ชมกัน จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยกับเจ้าตัวนี้ Philips 276E7 QDSB มาเริ่มที่ตัว panel กันก่อนเลยค่ะ จอ Philips รุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นจอ พี แอล เอส LCD นะคะ ซึ่งเจ้าเทคโนโลยี พี แอล เอส เนี่ยข้อดีของมันก็คือช่วยให้มีมุมมองของภาพที่มันกว้างขึ้น อย่างจอตัวนี้เนี่ยมีมุมมองในการรับชมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ก็คือไม่ว่าเราจะมองเข้าไปตรงๆ หรือว่ามองจากด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยสัดส่วนก็จะไม่ผิดเพี้ยนสีสันก็จะไม่ผิดเพี้ยนด้วยเหมือนกันค่ะ ขนาดหน้าจอ 27 นิ้ว วัดตามแนวทะแยงแบบนี้นะคะ อัตราส่วนก็เป็น สิบหกต่อเก้า ค่ะ ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ก็คือ Full เอช ดี นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของขอบหน้าจอนี่ มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบ Edge to Edge นะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าบางมากเลย ก็จะทำให้จอเนี่ยมันดูไม่เทอะทะค่ะ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้นะคะ ตัว cover ด้านหน้าเนี่ย เป็นพลาสติก glossy สีดำค่ะ บริเวณนี้ค่ะก็จะมีชื่อรุ่น ซึ่งตัว 27 เนี่ยก็หมายถึงขนาดหน้าจอนั่นเองค่ะ ด้านล่างตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็จะมีโลโก้ Philips แยกออกมา ซึ่งก็เรียกได้ว่าถือเป็นสไตล์ของ Philips ไปแล้วที่จะต้องมีตัวโลโก้ยื่นออกมาแบบนี้ ส่วนบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นไฟ LED แสดงสถานะการเปิดปิดค่ะ ขอบจอตัวนี้ค่ะหนาแค่ สิบหกมิลลิเมตรเท่านั้นเอง แล้วถ้ามองตรงไปแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีปูดขึ้นมาแบบนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็จอตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะยกสูงต่ำได้นะคะ แต่ว่าสามารถปรับองศาของจอได้แบบนี้ เดี๋ยวเมย์ทำให้ดู อันนี้นะคะแหงนขึ้นองศาจะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้ากดลง ก็จะประมาณนี้เลย cover ด้านหลังค่ะ ก็ยังคงเป็นพลาสติกสีดำ glossy เหมือนด้านหน้าเลย ตรงกลางมีโลโก้ Philips แบบนี้นะคะ แล้วก็มี wall mount สำหรับแขวนผนังมาให้ สี่ จุดค่ะ บริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ เขาก็มีปุ่มสำหรับควบคุมการใช้งานจอมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งให้มาปุ่มเดียวเป็นแบบจอยสติ๊กค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆกดลงไปแบบนี้นะคะ หนึ่งครั้ง อันนี้คือเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ถ้ากดค้างแบบนี้ ก็คือปิดเครื่องนะคะ ส่วนการเลื่อนซ้ายขวาบนล่างแบบนี้เนี่ยคือการเลือกเมนูค่ะ มาดูที่พอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ จอตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้ครบเลย เริ่มกันที่พอร์ตแรกก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ซึ่งรองรับเทคโนโลยี เอ็ม เอช แอล หรือว่า Mobile High Definition Link ด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยมาต่อเข้าที่นี่ได้ค่ะ พอร์ตต่อมาเป็นพอร์ต ดี วี ไอ ดี D-Sub วี จี เอ สิบห้า pin และอันนี้ค่ะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Audio Out หลายๆคนงงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงต้องมีตัว Audio Out มาให้ด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยมาต่อเข้าที่พอร์ตนี้นะคะ มันก็จะมาทั้งสัญญาณภาพแล้วก็เสียงค่ะ แต่ด้วยความที่จอ monitor ตัวเนี้ยมันไม่มีลำโพง เราก็เลยต้องเสียบพวกลำโพงแล้วก็หูฟังช่วยเพิ่มค่ะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นพอร์ตอะแดปเตอร์ค่ะ ตัวขาตั้งค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ สี two-tone ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทา metallic ค่ะ ด้านล่างเป็นสีเทาอ่อน สำหรับอุปกรณ์ bundle ที่เขาแถมมาให้ค่ะ อย่างแรกเลย สมุดชุดคู่มือและแผ่น ดี วี ดี Driver ค่ะ ต่อมาเป็นชุดอะแดปเตอร์ให้มา หนึ่ง ชุด และสุดท้ายค่ะเป็นสาย วี จี เอ ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใช้งานเครื่องกันก่อนเลย อย่างที่เมย์บอกไปค่ะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นปุ่มแบบจอยสติ๊กนะคะ ก็คือการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ผลักซ้ายผลักขวาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ทำให้ดูทีละอันเลยว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง อย่างแรกค่ะ ผลักลงมา อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มลดเสียงนะคะ ของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Audio ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะลดเสียงได้แบบนี้ เพิ่มเสียงได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็การที่จะออกจากหน้าเมนูเนี่ยก็คือให้ผลักไปทางด้านซ้ายของจอภาพนะคะ นี่แบบนี้ ทีนี้ถ้าเราเลื่อนขึ้นข้างบน อันนี้จะเป็นการเลือกพอร์ตเชื่อมต่อค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยเมย์ใช้เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ แล้วถ้าเมย์ผลักไปทางด้านซ้ายของจอภาพแบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว Smart Image คือ Philips เนี่ยเขาจะมีตัวเรียกว่าเป็นเหมือนค่า default นะคะ ที่เขาตั้งมาให้เนี่ยสามแบบ มันจะปรับทั้งค่าความคมชัด contrast แล้วก็สีสันให้อัตโนมัติเลย เขาก็จะมีมาให้ในโหมด Standard อินเทอร์เน็ต แล้วก็เกมค่ะ สามารถเลือกได้ง่ายๆเลย ต่อมาถ้าผลักมาทางขวาของจอ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวเมนูนะคะ ที่ใช้ในการควบคุมการทำงานต่างๆทั้งหมดค่ะ อันแรกเนี่ยมันก็คือตัว Input เอาไว้เลือกพอร์ตเชื่อมต่อนั่นเอง Picture ตั้งได้ทั้งในส่วนของความสว่าง Contrast Smart Response Smart Contrast มาตั้งได้ที่หน้านี้ค่ะ ต่อมา Audio อันนี้เนี่ยก็คือเป็นตั้งค่าเสียงนะคะ Color ปรับได้ทั้งโทนสีแล้วก็อุณหภูมิของสีด้วยค่ะ Language อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าภาษาของตัวเมนูนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะไม่รองรับภาษาไทยนะคะ โอ เอส ดี Setting คือหน้าจอแสดงผลเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางจอแบบนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกให้มันไปทางซ้ายอีกนิดนึง หรือว่าไปทางขวาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลย อันนี้เป็นตัว Setup อันนี้เนี่ยเวลาบางคนนะคะ ปรับแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค ปรับอะไรไปก็ไม่รู้เนี่ยสามารถมาเลือกเป็นค่าจากโรงงานได้ที่เมนูนี้ค่ะ และนี่ก็คือการเลือกใช้งานของจอตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยค่ะ อ่ะมาดูที่ Photoshop กันเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยภาพที่เพื่อนๆเห็นกับที่ตาไม่มองเห็นนะบอกเลยว่าใกล้เคียงกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ได้ปรับกล้องอะไรเพิ่มค่ะ แล้วก็สีของตัวจอตัวนี้คือเรียกได้ว่าแทบจะไม่ผิดเพี้ยนเลยกับสิ่งที่มันที่มันควรจะเป็นน่ะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเมย์ลองซูมให้ดูแบบนี้ คือตัวขอบตัวเหลี่ยมอะไรพวกนี้ค่ะ เราสามารถเห็นได้ชัดเจนมาก เพราะว่าตัวนี้เขามีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่า Smart Contrast ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้สีดำเนี่ยก็ดำสนิทเลย เวลาเราเห็นเนี่ยภาพมันก็จะดูมีมิติแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเมย์จะลองทดสอบให้ดูจากด้านข้างดูบ้าง ว่าสิ่งที่ตาเรามองเห็นเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปไหม และอันนี้ค่ะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่มาจากมุมประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะคะจำได้ไหมว่าตะกี้สีที่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงนี่ ลองดูกันอีกทีค่ะ และอันนี้ค่ะเป็นมุมมองที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา คือแน่นอนว่าถ้าเราจะดูที่แบบมุมมองขนาดนี้นะ มันคงจะต้องมีแสงสะท้อนจากสิ่งอื่นๆเนี่ยมาบดบังสายตาเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่มุมปกติที่คนเราจะไปมองดูอะเนาะ มันก็ดูอาจจะไม่ชัดเจน แต่ในเรื่องของมิติของสีสันค่ะ บอกได้เลยว่ายังเต็มอยู่ มาต่อกันที่การดูหนังกันบ้างค่ะ วันนี้เนี่ยมาเปิดตัวอย่างหนังเอาใจคนที่ชอบเกม Warcraft เลยนี่ มาแล้ว คือจอตัวนี้เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่า Wide Color Gamut คือมันจะช่วยให้สีสันเนี่ยมันคมชัดสมจริงมากๆ Contrast อะไรต่างๆที่มันออกมาเนี่ยคือจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นค่ะ เป็นไง ดูสวยงามเลย ฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีเลยค่ะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นฉากแอคชั่น เพราะฉะนั้นถ้าจอมันประมวลผลไม่ทันเนี่ยเราจะเห็นภาพเป็นเส้นเป็นริ้วเป็นขาดๆ แต่ว่าอันนี้ถือว่าทำได้ดีเลย ภาพเนี่ยค่อนข้างจะ smooth มาก แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งค่ะที่จอตัวนี้เขามีมาให้เขาเรียกว่า Flicker Free อันนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการอ่อนล้าของดวงตาเรานะคะ เวลาที่เราเนี่ยนั่งทำงานหรือว่าเพ่งมองนานๆค่ะ สีสดมากเลย ภาพไม่มีขาดไม่มีกระตุกเลยค่ะ แล้วก็เห็นรายละเอียดอย่างพวกหมอกควันหรืออะไรเมื่อสักครู่ค่ะ เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยแหละ มาทดสอบสีกันบ้างค่ะแหม YouTube มีทุกอย่างเลย คือตอนนี้นะคะ สีที่เพื่อนๆเห็นกับสีที่ตาเมย์เห็นตอนนี้เนี่ยมันจะเพี้ยนกันสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ามิติความลึกอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ซึ่งนี่เพื่อนๆลองดูนะคะ มันเห็นความแตกต่างของสีได้ค่อนข้างชัดเจนเลยอะอย่างตรงนี้เนี่ยเป็นในที่มืดเป็นในป่าเนี่ยก็ยังมองเห็นรายละเอียดได้ครบเลย เห็นเป็นต้นไม้เป็นอะไรขึ้นมา เงาในน้ำเนี่ยก็เก็บรายละเอียดได้ครบมาก คือภาพมันดูมีมิติสีสันอะไรมันก็ดูเหมือนมันสมจริงอะค่ะ เหมือนเราไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาจอ monitor ขนาด 27 นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ อัตราการตอบสนองอยู่ที่ ห้า millisec ภาพชัดสีเต็มไม่ผิดเพี้ยน ต้องจอตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ ถึง แปดพัน ต้นๆ นะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Philips ที่ส่งจอดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิว แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยค่ะ Gigabyte เอ เอ็ม ดี RAM Klevv Biostar ASUS Philips Monitor และก็ Gigabyte Xtreme Gaming นะคะ ส่วนเทปหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ